ยฮู้ฮู้
วันนี้นะคะ WatchWhy Channel ก็มีข่าวดีมาบอกค่ะ วันนี้นะคะเรามีของรางวัลมาแจกนั่นก็คือ voucher โรงแรมหรู ห้า ดาวกลางเมืองเชียงใหม่ของที่
Chala Number Six
ซึ่ง voucher ที่ว่านะครับก็คือ voucher ของห้องพัก Deluxe with Afternoon Tea แล้วก็รวมอาหารเช้าสำหรับ สอง ท่าน พัก หนึ่ง คืนจำนวน สาม รางวัล เป็นมูลค่ารวมกว่า หมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งจะบอกว่า Chala Number Six เนี่ยโรงแรมเนี่ยเพื่อนๆ ก็เห็นแล้วเนาะว่าเราอ่ะได้ไปมาแบบ
ไปมาจริง
ไปมาจริง แล้วก็ห้องเนี่ยสวยจริง จากการรีวิว reaction หลาย ๆ คลิปที่เพื่อน ๆ เห็นแล้วเนี่ย บอกเลยว่าน่าไปไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าอะไรคะ รูปที่ Chala Number Six รีวิวเป็นอย่างไร ของจริงเป็นอย่างนั้นแน่นอน ไม่จกตาแน่นอน
ถูกต้องแล้วทุกคน
แล้วเราจะร่วมสนุกยังไงดีล่ะครูเต้ย
กติกาก็แสนง่ายดายเลยนะครับ ก็คือขอให้ทุกคนเนี่ย ไปกดติดตามช่องเราทั้งทาง Facebook Twitter Instagram และ Subscribe ช่อง WatchWhy Channel อย่างที่ สอง นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ย มาบอกเราหน่อยนะว่าชอบอะไรใน WatchWhy Channel และอยากให้ WatchWhy Channel ทำอะไรเพิ่มเติม ง่ายๆเท่านี้โดยโพสต์ข้อความทั้งหมดเนี่ย ลงไปในชุมชนใน YouTube หรือ Hashtag ใน Twitter ว่า WatchWhyxChalanumber six
โดยเพื่อนๆทุกคนนะคะร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ ปีนี้นั่นเองแล้วก็พวกเราจะคัดเลือกคำตอบที่ถูกใจเนาะแล้วก็คัดเลือกผู้โชคดีทั้งหมดมาบอกเพื่อนๆให้ฟังกันในวันที่
ห้า ตุลาคม
โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมไปร่วมสนุกกันแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันที่ ห้า ตุลาคมกับผู้โชคดี สาม ท่าน สาม รางวัล อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ
เย้ มากันเยอะๆเลยนะ